สวัสดีค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ พามาดู TA สองหนึ่ง ค่ะ ของสวนเพชรพญาเย็น อันนี้เป็นกิ่งเสียบยอดนะคะ นี่นี่รอยเสียบยอด เสียบเองกับมือ อันนี้อายุหนึ่งปี ติดผลในเข่งค่ะ TA สองหนึ่ง ติดลูกง่ายค่ะ ติดแล้วก็ไม่ค่อยร่วง รสชาติดีอร่อยเหนียวมัน ชิมแล้วค่ะ ติดลูกแล้วที่สวนเพชรพญาเย็นค่ะ ติดผลง่าย ปีเดียวเอง นี่ค่ะในเข่ง แดดร้อนมากวันนี้ พลังงานไฟฟ้าแรงมากวันนี้ นี่ทับทิมดอกค่ะ เป็นไม้มงคลดอกเหมือนกุหลาบเลย ดอกดกนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกดกมาก ดอกดกดอกสวย ดอกสวยมากขอบอก เห็นแล้วจะหลงรัก แต่เธอบานทนมาก ดอกใหญ่อย่างนี้เลยเนี่ย ปลูกหน้าบ้าน ปลูกเป็นไม้มงคลค่ะ อันนี้ทับทิมกินผล อันนี้ชื่อเพียงชมพู เม็ดเขาจะสีเป็นสีชมพู เป็นทับทิมเมล็ดนิ่ม นี่ค่ะ อันนี้จะไม่แดง ติดลูกเยอะอยู่นะ นี่ก็ดก ดูดอกร่วงเกลื่อนดิน ดอกทับทิมนี่มันสวยจริงๆ สีสันสวยงาม นี่ทับทิมดอก ออกดอกแดงเต็มต้นเลย เดี๋ยวจะตอนกิ่งขาย นี่เป็นกิ่งพันธุ์ของเราค่ะ กิ่งพันธุ์สวยๆเลยนะคะ ฝนมาแล้ว ฝนเริ่มจะตกแล้วค่ะ อยากได้สายพันธุ์ไหนมาได้ที่สวนเพชรพญาเย็นเลยนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ ราคาไม่แพง สายพันธุ์ดีๆ โกเมนมิวแทน ถ้ารับเองที่สวนต้นละห้าร้อยนะคะ ถ้าให้ส่งทางไปรษณีย์ รวมส่งมันจะหกร้อยห้าสิบนะคะ มีหลายไซส์หลายราคาค่ะ มีหลายสายพันธุ์ ไร้เมล็ดก็มี กิ่งพันธุ์สวยๆ อยู่กับต้นไม้แล้วก็หลงไหลสีสันเขา มีกุหลาบของสวนเพชรพญาเย็นค่ะ หน้าหนาวดอกจะสวยมาก อันนี้ขนาดหน้าร้อนนะ ถ้าหน้าหนาวดอกจะใหญ่กว่านี้ หอม สีแดงสด อันนี้ก็หอม นี้เราจะมาดูค้างเสาวรส เสาวรสพันธุ์ไทยนุงค่ะ อันนี้ผักปลอดสารที่สวนเพชรพญาเย็นค่ะ ปลูกไว้ทานเอง มีสวิตชาร์ต มีสลัด ยังไม่ได้เอาลงปลูกอีกหลายพัน สีสันสวยงามค่ะ แล้วก็จะเริ่มขยายพันธุ์อีนู่นอีนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นค้างเสาวรส ข้างล่างเรายังไม่มีอะไรเราก็จะทำพวกผักปลอดสารไปก่อน อุ้ยอันนี้หลับละ แดดแรง อากาศหลังฝนตกแดดร้อนค่ะ เดี๋ยวจะต้องพรมน้ำให้เขาสักหน่อย อันนี้วอเตอร์เครส รสชาติเขาก็จะมันๆ กินกับลาบ กินกับส้มตำได้หมดค่ะ นี่ตะไคร้ เดี๋ยวจะแยกตะไคร้อีก เตรียมที่จะปลูกผักเสาวรสเรากำลังจะเลื้อยขึ้นค้างแล้วนะคะ นี่เป็นผักปลอดสารของเราค่ะ ผักเนี่ยไม่ต้องฉีดยาเลย กินได้ใบเขาจะกรอบมาก กรอบมัน อร่อยค่ะ บริเวณรอบสวนเล็กๆของเรานะคะ มีตะไคร้ แยกปลูกตะไคร้ นี่ค่ะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ อันนี้กินสดมีประโยชน์ละสารพัดอย่างเลยนะคะเนี่ย ไม่ทราบว่าประโยชน์อะไรบ้าง เยอะบ้าง แต่รู้แต่ว่ามันกินอร่อยอะ ดาวเรืองสีเหลือง มีปลูกตะไคร้ค่ะ แยกตะไคร้ไว้ ก็รอดูมันจะแล้งแล้วมันจะท่วมเนาะ คนแก่ปลูกตะไคร้ <laughs> นี่เป็นแปลงอะโวคาโด นี่ปีเตอร์แฮทค่ะ พร้อมปลูกโกเมน นี่ปีเตอร์แฮท อันนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์เข่ง นี่ค่ะ ปลูกไซส์นี้จะแข็งแรงนะคะ คือเราได้ไซส์ใหญ่ไปเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเขาไม่ตาย ปลูกตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ ถ้าตายก็คงไม่รดน้ำมาละค่ะ เนี่ยไซส์นี้ก็จะติดผลเร็ว สองปีก็จะเห็นผลแล้วค่ะ สวนเราก็จะปลูกไอ้นู่นกระจุกกระจิก อันนี้แยกตะไคร้ไว้ มี ที เอ สองหนึ่งค่ะ ต้นพันธุ์สวยๆ แข็งแรง พร้อมปลูกเลย เดี๋ยวพามาดูตรงกิ่งพันธุ์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสวนเพชรพญาเย็น ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้สวนเพชรพญาเย็นด้วยนะคะ จะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปลง YouTube ให้ท่านท่านชมอีกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รีดกำลังเริ่มแตก อันนี้บูนี่ พิงเคอร์ตัน แรมแฮด ศูนย์สามสี่ นี่ค่ะ นี่มิวแทน อองเทน อันนี้ก็อองเทน โกเมน ดูโกเมนนี่ค่ะกำลังแตกน่ารักสวยเลย โกเมน บูทเจ็ด กิ่งทาบเหลือไม่เยอะแล้ว นี่ ที เอ สองหนึ่ง เป็นไซส์กระถาง ไซส์เข่ง แดดร้อนมาก ค่ะ แล้วโอกาสหน้า จะพามาดูอีกนะคะ ว่าเขาโตขนาดไหนแล้ว สนใจติดต่อ ศูนย์หกสี่ เก้าหกห้า ห้าหกหนึ่งสี่ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ